พลเอกประยุทธ์กับเส้นทางอำนาจ 8 ปี จากคสช.สู่สนามเลือกตั้ง 66 ทางประชาชาติธุรกิจเนี่ย เขาก็ได้ย้อนเส้นทางนะคะอำนาจของพลเอกประยุทธ์จากวันแรกในโลกการเมืองสู่วันเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ในสนามเลือกตั้ง 2566 เป็นครั้งแรกในชีวิต ที่ชื่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาปรากฏเป็นสมาชิกพรรคการเมือง วิกฤตการเมืองนำพาสู่เส้นทางการเมืองย้อนกลับไปเมื่อช่วงวิกฤตการเมืองระหว่างปี 2556 ถึง 2557 ซึ่งมีการชุมนุมใหญ่เกิดขึ้นทั้งจากกลุ่มนปช.และกลุ่มกปปส.สืบเนื่องจากกรณีกฎหมายนิรโทษกรรมของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจนทำให้ต้องประกาศยุบสภาและเดินหน้าเลือกตั้งใหม่แต่บรรยากาศทางการเมืองและการชุมนุมยังร้อนแรงขึ้น และไม่มีท่าทีว่าจะสงบทำให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาซึ่งเป็นผู้บัญชาการกองทัพบกณเวลานั้นเปิดการเจรจา7ฝ่ายร่วมกับรัฐบาลรักษาการในเวลานั้นและแกนนำผู้ชุมนุมทางการเมืองทั้งนปช.และกปปส.ตลอดการเจรจา7ฝ่ายที่เกิดขึ้นช่วง 1-2 วันยังไม่สามารถหาบทสรุปในการยุติความขัดแย้งนี้ได้ทำให้นำไปสู่เส้นทางที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหากเป็นแบบนี้ผมขอยึดอำนาจการปกครองนี่เป็นประโยคสุดท้ายก่อนปิดการเจรจา7ฝ่ายช่วงบ่ายวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 ก่อนที่อีกไม่กี่ชั่วโมงถัดมาสถานการณ์การเมืองของไทยเปลี่ยนโฉมหาทางออกไม่ได้จบด้วยรัฐประหาร เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังปิดการเจรจา7ฝ่ายวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาพร้อมด้วยผู้บัญชาการเหล่าทัพตัดสินใจประกาศทำรัฐประหารในนามคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.โดยพลเอกประยุทธ์นั่งเก้าอี้หัวหน้าคณะคสช.พร้อมกับการวางรถแมพต่างๆเพื่อปฏิรูปประเทศจากนั้นสิงหาคม 2557 รัฐบาลของคณะคสช.จึงเกิดขึ้นภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ที่ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีและทำหน้าที่บริหารประเทศมาอย่างยาวนานถึง 5 ปี รัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 แผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีและสมาชิกสว 250 คนที่คณะคสช.แต่งตั้งขึ้นถือเป็นมรดกตกทอดทางการเมืองชิ้นใหญ่ของคสช.ก่อนจะคืนอำนาจประชาธิปไตยสู่ประชาชนอีกครั้ง จากนายกรัฐบาลทหารสู่นายกรัฐบาลพลเรือนหลังจากคืนอำนาจของคณะรัฐบาลคสช.เพื่อเดินหน้าประชาธิปไตยสนามการเลือกตั้งกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งท่ามกลางกติกาใหม่ที่แปลกตาทั้งการเลือกนายกรัฐมนตรีจากบัญชีรายชื่อแคนดิเดตการคำนวณที่นั่งสสโดยใช้สูตรหาร500และการเปิดทางให้สมาชิกสวมีส่วนร่วมในการเลือกนายกรัฐมนตรีด้วย พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาก็ได้รับการทาบทามให้เข้าสู่สนามการเมืองโดยการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในนามพรรคพลังประชารัฐและเป็นแคนดิเดตนายกเพียงหนึ่งเดียวของพรรค พลเอกประยุทธ์ได้รับเลือกให้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีอีกครั้งในฐานะรัฐบาลพลเรือนภายใต้การนำรัฐบาลของพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นพรรคที่ได้คะแนนเสียงเป็นอันดับ2และรวบรวมพรรคร่วมรัฐบาลได้มากที่สุดถึง 19 พรรคการเมืองซึ่งมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย เส้นทางการบริหารประเทศบนถนนลูกรังการได้รับเลือกกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาไม่ได้โรย ราบเรียบ เหมือนเมื่อครั้งรัฐบาลคสช.ทั้งการที่รัฐบาลเป็นรัฐบาลผสมและรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำทำให้การลงมตินโยบายหรือการลงมติของสภาในบางครั้งฝ่ายรัฐบาลมักแพ้เสียงของฝ่ายค้านและกระทบถึงเสถียรภาพของรัฐบาลด้วยเช่นกัน การมาของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาถูกตรวจสอบทั้งเรื่องการสืบทอดอำนาจของคณะคสช.ไปจนถึงวาระการดำรงตำแหน่งที่ทำให้ถูกยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณามาแล้ว ขณะเดียวกันการชุมนุมทางการเมืองที่ดูเหมือนว่าจะสงบและควบคุมได้อยู่หมัดในยุครัฐบาลคสช.กลับมีทีท่าเพิ่มขึ้นในหลากหลายประเด็นโดยเฉพาะการบริหารงานของรัฐบาลและการพยายามปิดกั้นความเห็นที่หลากหลายซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของรัฐธรรมนูญ การดำเนินหน้าที่ของพลเอกประยุทธ์บนเก้าอี้นายกรัฐมนตรียังคงดำเนินไปเรื่อยๆจนกระทั่งเดือนสิงหาคม 2565 ที่หลายฝ่ายทางการเมืองมองว่านายกประยุทธ์จะทำหน้าที่ครบวาระ 8 ปีตามที่รัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 กำหนดไว้ทำให้ทั้งฝ่ายค้านและผู้ที่เกี่ยวข้องยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความวาระการดำรงตำแหน่งตามที่รัฐธรรมนูญได้บัญญัติไว้ว่า วาระ 8 ปีเริ่มนับจากช่วงไหน ก่อนที่ 24 สิงหาคม 2565 ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ 9-0 รับคำร้อง พร้อมทั้งมีมติ 5-4 เห็นชอบให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีจนกว่าจะมีคำวินิจฉัย โดยระหว่างทางศาลรัฐธรรมนูญมีการรับหลักฐานที่เกี่ยวข้องจากคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญและคำชี้แจงจากพลเอกประยุทธ์เพื่อวินิจฉัยวาระ 8 ปี ในที่สุด 30 กันยายน 2565 ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการดำรงตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์ยังไม่สิ้นสุดตามรัฐธรรมนูญโดยให้เหตุผลว่าการนับวาระของนายกรัฐมนตรีเริ่มนับตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมีผลบังคับใช้นั่นคือวันที่ 6 เมษายน 2560 จึงทำให้วาระการดำรงตำแหน่งยังไม่ครบตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด จากนั้นพลเอกประยุทธ์ ยังได้นั่งทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีอย่างต่อเนื่องจนครบวาระ เมื่อสนามเลือกตั้งครั้งใหม่กำลังเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งกระแสข่าวการถูกทาบทามลงสนามการเมืองของพลเอกประยุทธ์ก็เริ่มกลับมาอีกครั้งผู้สื่อข่าวการเมืองต่างตั้งคำถามมาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาว่า จะยังเดินเส้นทางการเมืองร่วมกับป.ที่ 2อย่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือจะแยกทางเดินสู่เส้นทางใหม่ กระทั่ง 9 มกราคม 2566 คำเฉลยต่างๆจึงปรากฏขึ้น เมื่อมีภาพพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาสมัครสมาชิกตลอดชีพพรรครวมไทยสร้างชาติและเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคอีกด้วยพร้อมกับการประกาศตนเองว่าเป็นนักการเมืองเต็มตัว เวลาในแต่ละวันที่กำลังเดินหน้าไปนั้นในทางกลับกันหมายถึงเวลาของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ในการทำหน้าที่ค่อยๆหมดลงไปเรื่อยๆ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาตัดสินใจประกาศยุบสภาเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2566 ซึ่งเป็นช่วงเวลาเพียงไม่กี่วันก่อนรัฐบาลดังกล่าวจะครบวาระการดำรงตำแหน่ง 4 ปีเพื่อเดินหน้าสู่การเลือกตั้งครั้งใหม่ อย่างไรก็ตามพลเอกประยุทธ์และรัฐบาลชุดปัจจุบันจะยังคงทำหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะได้รัฐบาลชุดใหม่ในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้ ขณะที่วาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จะเหลือระยะเวลาเพียง 2 ปีเท่านั้นและหากถูกรับเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกจะทำให้รัฐบาลชุดต่อไปต้องมีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีกลางเทอมจากนี้ไปต้องจับตาดูต่อว่าเส้นทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาผู้ขนานนามตนเองว่าเป็นทหารเสือราชินีจะเป็นอย่างไรและจะได้รับโอกาสให้กลับมาใช้เวลา 2 ปีที่เหลือบนเก้าอี้นายกรัฐมนตรีอีกหรือไม่ประชาชนเท่านั้นนะคะที่จะเป็นคนตัดสิน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580